พี่หอมพี่ป้านหมามีตัวเลขให้นะลูก มีตัวเลขเยอะแยะเลย ทีนี้โจทย์ของมาม่าก็คือว่า ลูกจะต้องบวกเลขหรือลบเลขก็ได้ ให้ได้ ค่าเท่ากับ10หรือ20ใครได้คู่เยอะ คนนั้นชนะ ให้หยิบแค่2อันนะ จะบวกหรือลบก็ได้ ให้ได้คำตอบว่า10หรือ20โอเคไหม พร้อมไหม ไม่พร้อมเหรอ
พอ
พี่ปันพร้อมแล้วนุ
พอแล้ว
เอา1 2 3
พอแล้ว
ต้องพี่ปั้นก็เรียงไปเลยครับพอได้แล้วก็ตั้งไปเลยตั้งคู่คู่กันเลยเอาต่อไปคู่ต่อไป
หนูสลับ
เร็วเอาคู่ต่อไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันพี่หอม
หนู
ลงท้ายด้วย20ก็ได้ครับ พี่หอมไม่เอาเสียงดัง ลงท้ายด้วย20ก็ได้พี่ปั้น
8 บวก 4
ฮะ
เอ้ย8 บวก
8 กับอะไรถึงได้10 20ก็ได้8บวกอะไร8บวกอะไร8บวกอะไรได้10หรือว่า20 8บวก12ได้เท่าไหร่
นี่ ลบกันเหลือ 10
ไม่ นี่ฟัง8บวก12ได้เท่าไหร่
8 บวก 12เหรอ
มีอยู่12นับในใจ
หนูได้3 คู่แล้วมา
มีอยู่12นับไป13 14 15 16 17 18 19 20ใช่ไหม12บวก8ได้20ไหม
เอ้ยนี่ของตั้ง
นี่12บวก8ได้20อ้าวต่อไปเร็วเร็วเร็ว ลบกันก็ได้เอาลบกันได้10มีไหมลบกันได้10มีไหม
30 30
ไม่ เอาแค่10กับ20
ก็ครบแล้วอ่ะ
เอาถ้า
มี 10 กับ 20
32 32ลบกับ22ได้10ไหมลบดูสิ32ลบ10ลบ22ได้10ไหม10โอเคพี่ปั้นได้3คู่แล้วเร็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 ว เอา3บวกอะไรเร็ว3บวกอะไร
3 บวก
บวกอะไรดีเร็วเร็ว3บวกอะไรดีเร็วเร็ว พี่หอมเดี๋ยวนะมาม่าให้แค่10กับ20นะคะที่รัก
อ๋อแล้วหนูกลัวนะ
หนูเกินเหรอเอา10ถึง100เลยเหรอ
หนูได้
เอา10ถึง 100เอาพี่ปั้นถ้างั้นให้10ถึง100อะไรก็ได้10
สิ
20 30 40 50 เอา40เอาอะไรบวกกันได้40บ้าง
40 อันนี้ลบ
ลบกับอะไรได้40ไหนเลขอะไรมาช่วยดู
กับ 9
ใช่มีไหม49ลบ9มีไหม มีป่ะ ถ้าไม่มีเอาเลขอื่น8ได้ไหม48ลบ8ได้เท่าไหร่
ได้
48ลบ8ได้เท่าไหร่
20
เฮ้ย
10
ไปเอาใหม่ อันนี้49วางเอา48 48ลบ8ได้เท่าไหร่
30
ไม่ใช่40
เอ้า
แล้วได้ไหมคู่นี้คู่นี้ได้ไหม
ได้
เออเอาคู่อื่นอีก
50
เอาคู่อื่นอีกเอาคู่ไหนดี
อันนี้ลบกับ2
พี่หอมไม่เกิน100นะคะลูก ไม่เกิน100 นะคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่เกิน100ก็นี้หนูเอาไปลบกัน100 ลบ10
ทำยังไง เอา ก็งั้นหนูก็ต้องเอานำหน้าสิ100ลบ10
เท่ากับ 90 อันไหนมี2อ่ะ ไปลบกัน2
อะไรอ่ะ 2อ่ะมีไหมหาดูสิ
บางอันที่มันติดอยู่บ้าง
แล้วถ้า 52ลบ42ได้เท่าไหร่
อ๋อ ปั๊บ